ตอนที่ หกสิบหก เสียงประเมินจากสถานีวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอ และสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันสลาตันปัตตานี เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้ดิฉัน วาสนาสาเมาะเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังคะ สำหรับการประเมินรายการวิทยุเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ก็ได้ผ่านการประเมินจากผู้รับผิดชอบรายการของ ห้า สถานีวิทยุแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุมอปัตตานี หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนสารคุณธรรมปัตตานี อาริซาละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยอิสลามยะลา เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนคนนิบงยะลา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลกนราธิวาส หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันมีเสียงประเมินวิทยุเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้อีกสองสถานี คือสถานีวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอ คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และสถานีร่วมด้วยช่วยกันสลาตัน ทั้งสองจังหวัด คือสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันปัตตานี คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันยะลา คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นกัน คุณผู้ฟังคะ เราไปฟังเสียงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากหัวหน้าสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน ว่ามีเสียงตอบรับจากผู้ฟังทางสถานีวิทยุร่วมด้วย เป็นยังไงบ้าง ทราบว่ามีคนฟังมาก เรตติ้งกำลังดีใช่ไหมคะ คุณแวหามะแวกาจิ
ตั้งแต่ผมจัดทำสถานีร่วมด้วยมา ยังไม่มีรายการไหนที่ผู้ฟังเป็นคนกำหนดเรื่องเวลา อันนี้เป็นประเด็นพิเศษที่ผมอยากให้กำลังใจให้กับผู้จัด แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมจัดเสียงจากผู้หญิงเนี่ยเป็นช่วงหลังมักริบ ก็คือหลังข่าวทุ่มครึ่งเนี่ยผมเปิด ก็มีเสียงสะท้อนออกมาจากพี่น้องว่า ฟังไม่ทันมั่งไปมัสยิดบ้าง แล้วก็สามีไม่สามารถที่จะรับฟังด้วย เขาฟังคนเดียว เราก็ ประชุมทีมงานว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นี่แสดงว่ารายการเขาฟังเสียงเหล่านี้ต้องสะท้อนของจริงผมก็เลยมาเปลี่ยนเวลาใหม่ซึ่งปกติผมไม่แคร์เรื่องสิ่งเหล่านี้แต่ต้องถือว่าสิ่งนี้เป็นมิติใหม่ของภาครายการที่มาร่วมแจมกับสถานีแล้วก็มามีผลต่อภาครายการผมก็ยอมมาเปลี่ยนเป็น สิบห้านาฬิกานะก็ทำให้สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงก็ยินดีด้วยกับผู้จัดว่า เรตติ้งดีมากแล้วก็คนฟังแล้วก็ได้เนื้อหาสาระประเด็นหนึ่งซึ่งจริงแล้วหลายเวทีเราคุยเรื่องนี้ก็อยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องภาษาจริงๆเราต้องยอมรับว่ามุมหนึ่งที่เราสะท้อนออกมาเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองภาคคือให้คนนอกฟังกับให้คนในเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นคือคนนอกฟังแต่คนในไม่เข้าใจนี่อยากฝากให้เราทำการบ้านได้นิดนึงว่าสิ่งที่เราสะท้อนเนี่ยเพื่อให้คนภายในเข้าใจหรือจะให้คนภายนอกรับรู้ถ้าจะให้คนภายในเข้าใจอยากจะให้ทีมงานได้ปรับปรุงในเรื่องของภาษานิดหนึ่งผมเข้าใจว่าเนื้อหาดีแล้วเพียงแต่มาปรับปรุงนิดหนึ่งแล้วก็ท้ายให้กำลังใจกับผู้จัดทุกคนแล้วก็สถานีผมพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้
ทางหัวหน้าสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน คุณแวหามะ ใจกว้างขนาดนี้ ถึงขนาดยอมเปลี่ยนเวลาตามที่ผู้ฟังได้เรียกร้อง และโทรศัพท์กันเข้ามา นอกเหนือจากนี้ คุณแวหามะ มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกด้วยว่า
ปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นหลายปัญหาแต่หลายมุมมองนี่ก็คงเป็นอีกมิติหนึ่งแต่สิ่งสำคัญรายการนี้ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวความหลากหลายในรายการเนี่ยวันนี้พูดเรื่องนี้พรุ่งนี้พูดอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นอะไรที่น่าติดตามตลอดที่ผมพูดครั้งแรกว่าผมเปิดหลังมังเร็บถ้าเขาไม่ติดตามเขาคงไม่โทรศัพท์บอกว่าแบมะเขาเปลี่ยนนะทีนี้จากหนึ่งเสียงเราก็ไม่ว่าพอสามสี่สายเนี่ยก็เลยต้องมาประชุมทีมงานว่ากำหนดรูปแบบผมก็เลยว่าว่าเรื่องจริงถึงแม้จะซ้ำๆแต่มันก็คือของจริงแต่ถ้าเรื่องไม่จริงพูดครั้งเดียวก็คือไม่จริง
คุณผู้ฟังคะ การตอบรับจากผู้ฟังทางสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันดีขนาดนี้ เราลองไปฟังเสียงความรู้สึกจากทางสถานีวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอกันบ้าง ว่าทางหัวหน้าสถานี คุณมาดาโอมะทา เขามีความรู้สึกอย่างไร มีเสียงผู้ฟังเรียกร้องเหมือนสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันสลาตันหรือเปล่าคะ
เป็นรายการดีมากๆนะครับเป็นระบบช่วยเหลือนี่เป็นระบบของอิสลามนะครับเพราะว่าในศาสนาอิสลามให้อยู่เป็นร่วมกันเป็นทีมนะครับแล้วก็ให้มีภาษายาวีด้วยนะครับ
คุณมาดาโออยากให้เพิ่มภาษามลายู แล้วส่วนใหญ่คุณผู้ฟังที่ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ทางสถานีวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอ เป็นชาวไทยมุสลิมหรือว่าชาวไทยพุทธอันไหนมากกว่ากันคะ
ผู้ฟังเป็นภาษามาอยู่นะครับได้ช่วงที่มีอายุแก่ๆนะอายุมากนะครับก็อยากให้มีภาษามาอยู่ด้วยนะครับ
แล้วทางผู้ฟังของสถานีวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอเขาชอบไหมคะ แล้วได้เสนอแนะเพิ่มเติมอะไรอีกคะ
ชอบครับเพราะว่าระบบเป็นช่วยเหลือนะครับเป็นระบบในอิสลามนะครับ
นอกเหนือจากนี้ล่ะคะ ผู้ฟังทางบ้านได้แนะนำเสนอแนะอะไรให้คุณมาดาโออีกคะ
เป็นรายการที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับที่เสนอแนะก็ให้มีภาษามลายูเท่านั้นนะครับ
คุณผู้ฟังคะ ผู้ฟังทางสถานีวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอ เน้นในเรื่องของภาษามลายูค่ะ เพราะผู้ฟังส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม เราลองไปฟังเสียงความรู้สึกของตัวแทนจากผู้ฟังทางบ้าน ซึ่งในวันประเมินรายการวิทยุเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณยายาสุหลงได้มาร่วมประเมินด้วยค่ะ
เป็นรายการที่ดีมาก แต่อยากให้มีเป็นภาคภาษายาวีบ้างถ้าเป็นไปได้
สั้นๆ กระชับ คืออยากให้มีเป็นภาคภาษามลายูเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ จะสังเกตได้ว่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวิทยุชุมชน เขาอยากเน้นในเรื่องของภาษามลายู ไม่ว่าจะเป็นวิทยุชุมชนยี่งอเรดิโอ และวิทยุชุมชนร่วมด้วยช่วยกันสลาตันก็เหมือนกันค่ะนอกเหนือจากนี้ ประโยชน์สาระที่ทางรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ได้สื่อออกไปล่ะคะ ทางสถานีและผู้ฟังเห็นเป็นอย่างไร เราไปฟังคุณแวฮามะ หัวหน้าสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ได้สะท้อนของกลุ่มคนที่หลากหลายสาขาอาชีพผมเข้าใจว่าความสูญเสียเนี่ยไม่ใช่แต่คนที่ยากจนเท่านั้นที่จะรู้สึกโดยเฉพาะคนที่มีฐานะอะไรต่างๆถ้าเกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแรงถาโถมที่เขาจะต้องประสบกับชีวิตจริงเนี่ยเพราะนั้นในภาครายการอยากจะให้แยกว่าอันนี้รากหญ้าเขารู้สึกอย่างไรคนที่รับราชการเขารู้สึกยังไงที่เสาหลักเขาหายไปหรือนักธุรกิจที่เขาแบกคนเดียวอยู่ๆให้เมียเขาแบกเนี่ยอะไรต่างๆผมว่าน่าสนใจเพราะว่าประเด็นความสูญเสียแล้วก็พื้นที่พิเศษตรงนี้นี่ตราบใดที่เหตุการณ์ยังไม่จบเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันจะต้องย้ำตลอดใครจะรู้สึกอย่างไรก็แล้วแต่แต่ให้เราได้รับรู้ว่าอนัยเต็มเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสังคมไม่ไม่เป็นสิ่งที่จะต้องทนุถนอมให้เกียรติและสังคมปัตตานีเกิดอะไรขึ้นผมว่าต้องทำต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่มีงบเราเอาคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันโดยเฉพาะสถานีต่างๆเนี่ยที่ทำมาแล้ว สองสาม ปีเนี่ยผมเองยินดีนะที่จะมาให้ทีมงานมาร่วมแต่ถ้าไม่มีงบเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ต้องทำต่อโดยเฉพาะเสียงผู้หญิงนี่มันมีพื้นที่ในสารบบของสื่อนี่น้อยมากมันมีเรื่องความรุนแรงมันมีเรื่องของงบประมาณมันมีอะไรต่างๆในเรื่องของเนื้อข่าวแต่ละวันแต่เรื่องสูญเสียเรื่องผู้หญิงเรื่องความรู้สึกของสังคมที่แคร์ต่อผู้หญิงนี่มันน้อยมากผมย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้กำลังใจว่าต่อยอดเถอะครับแล้วก็ย้ำเรื่องเดิมก็ได้แต่คนละคนคนละปัญหาเรื่องอาจจะเป็นแนวเดียวกันแต่ปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
คุณผู้ฟังคะ อาเนาะยาเต็มคือลูกกำพร้าค่ะ คุณแวหามะคะ แล้วได้แรงบันดาลใจอะไรจากการฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้อีกคะ
แรงบันดาลใจที่ฟังรายการนี้บ่อยครั้งที่ผมกระตุ้นให้ผู้ดำเนินรายการเนี่ยต่อยอดหมายถึงว่าเนื่องจากรายการเราเป็นเรื่องของร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังคมรับรู้แต่เนื่องจากว่าเรื่องของเวลาที่ทำอยู่มันน้อยนิดเนี่ยเรายังไม่ ได้ยินเสียงของลูกคือแม่อยู่เพื่อลูกแต่ลูกอ่ะที่อยากจะพูดถึงแม่ตรงนี้อยากจะให้เป็นเรื่องที่เราจะต้องต่อยอดหลายๆครั้งหลายๆตอนเราพูดว่าแม่อยู่ได้เพราะลูกในขณะเดียวกันความรู้สึกของลูกที่มีต่อแม่เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยอยากจะให้ทางทีมงานได้สานต่อตรงนี้เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ไม่มีพ่อขาดพ่อขาดแม่ด้วยพลังของแม่ที่ยืนอยู่ได้เนี่ยแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยสภาพแวดล้อมในพื้นที่เนี่ยแรงกระเพื่อมที่ทำให้เด็กมันเสียเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าให้เขาพูดถึงแม่ที่ยากลำบากที่เลี้ยงเขาอยู่คนเดียวเนี่ยผมว่ารายการนี้จะได้รับเรตติ้งสูงขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องต่อยอดและสมมุติว่าเขาสัมภาษณ์บอกว่าเขาอยู่ได้เพราะลูกสามคนพ่อไม่อยู่เขาเป็นเสาหลักอะไรต่างในขณะที่ตอนต่อไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยทีมงานพยายามไปสื่อให้ได้ว่าลูกอาจจะสมมุติว่าสองในสามอาจจะสัมภาษณ์สองคนคนโตคนเล็กคนกลางอาจจะไม่สัมภาษณ์ก็ได้มุมของลูกที่เห็นแม่ลำบากเนี่ยผมว่ารายการนี้จะได้เต็มๆนะ
คุณผู้ฟังคะ เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ที่มีสถานีวิทยุที่อยากจะส่งเสริมให้ต่อยอด ขยายผลรายการต่อไป หากไม่มีงบประมาณก็ยังยินดีที่จะร่วมออกอากาศ โดยเอาคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันมาต่อยอดผลิตรายการต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ ดิฉัน วาสนาสาเมาะ ต้องขอลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ท่าน สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิควีเมน ดอท คอม ผู้หญิงภาคประชาสังคม